สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทำอะไรเอ่ย เฉลยนะคะ ไอศครีมทุเรียนค่ะ เริ่มแรกนำทุเรียนประมาณ ครึ่งพูนะคะที่สุกๆมาหั่นแล้วก็ ใส่ลงไปนะคะ เอาไปปั่นก่อนก็ได้นะคะ แต่นี่ไม่ได้ใช้เครื่องปั่นค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้กะทิกล่องนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ อันนี้ 250 ml นะคะ หลังจากนั้นก็ใช้น้ำตาลทรายขาวหรือทรายแดงก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบความหวานนะคะ นี่จะเอาสัก 3 ช้อน 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ต้องหวานมาก แล้วก็ เกลือ ครึ่งช้อนชานะคะ เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็เอา แป้งข้าวโพด 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แป้งข้าวโพด หรือช้อนครึ่งก็ได้ หลังจากนั้นก็ คนส่วนผสมให้ละลายนะคะ ให้แป้งละลายน้ำตาลละลาย ก่อนที่ จะนำไปตั้งไฟให้อุ่นๆนะคะ คนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมละลาย หลังจากนั้นก็นำมาตั้งไฟอ่อนๆนะคะ คนไปในทิศทางเดียวกัน แต่ไม่ต้องให้กะทิแตกมันนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ สัก 10 นาที ก็พอนะคะ หลังจากลงจากเตาและผึ่งไว้จนเย็นนะคะ ก็เอามาใส่ Tupperware ต้องเย็นก่อนนะคะ เพื่อเข้าช่องฟิตนะคะ หลังจากนั้นก็เก็บเข้าช่องฟิตนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ เรามาดูกันนะคะ อันนี้เอาออกจากช่องฟิตแช่ไว้ได้ 3 ชั่วโมงนะคะ เราลองมาดูว่า คนเนื้อไอศครีมทุเรียนนะคะ และจะนำไปแช่อีกรอบหนึ่ง เพื่อไม่ให้เขาตกเป็นเกล็ดนะคะ คนแล้วก็จะเอาไปแช่อีกสัก 3-4 ชั่วโมงนะคะ อันนี้เราคนจนทั่วแล้วนะคะ น้ำแข็งต่างๆ จนละเอียดแล้ว ก็จะนำไปแช่อีกสัก 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วมาดูกัน จะเอาไปเข้าห้องฟิตอีกรอบนะคะ สัก 4 ชั่วโมง แล้วก็จะมารับประทานกันนะคะ หลังจากนำไปแช่อีก 4 ชั่วโมง หลังจากคนแล้วก็แช่อีก 4 ชั่วโมง เปิดมาเป็นอย่างนี้นะคะ แช่ช่องฟิต เตรียมตักเสิร์ฟเลยค่ะ ลองดูตักได้ไหมเอ่ย ตักได้ นี่นะคะนี่ ตักเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองมาโรยถั่วคั่วกัน อันนี้ถั่วคั่วใหม่ๆ แกะเปลือกออกเรียบร้อยนะคะ กรอบๆ สวยงามไหมคะ น่ากินไหมคะมาดูใกล้ๆ นี่นะคะ ทุเรียน อันนี้มีเนื้อทุเรียนด้วยนี่เหลืองๆนี่นะคะ ลองชิมดูนะคะว่าอร่อยไหม ชิมดูก่อนนะคะ อร่อยจังเลยค่ะ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ